เอาแขนมาเทียบกันเองว่าเองกับพี่ใครไปถึงไหนกว่ากัน เฮ้ยกูขาวกว่าเฮ้ยรู้เรื่อง อ่ะไอ้หนุ่มเลือกได้เลยนะเอ็นแก้วมีนะไอ้หนุ่มกินเปล่าเอ็นพี่มีเยอะเลย ดูเอ็นก่อนได้
เฮ้ยพี่เรียกให้ผมหน่อยก็ได้ครับ
ฮะ
เรียกให้ผมหน่อย
ให้พี่เลือกให้เลยเหรอเอ็งถอดเลย
เออไม่เอา
อันไหนกันแน่ เอ็งอยากกินอะไรดี
ให้มันเลือกเอง
ให้เลือกเองให้ไหมล่ะ
เอา
อันนี้จะเป็น ลำพองของเขาอะเนาะ
ครับผม
เอาอะไรดีเอาอันนี้เนาะเอาเท่าไหร่ limit
ไอ้ครับ
เอา limit เท่าไหร่
เอา50
มีจีเท่าไหร่มีจีเท่าไหร่
จี
50เนาะ
ครับผม
จะได้เอาหลาย ๆ อย่าง เอาเนื้อให้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนุ่ม เอาแขนมาเทียบกันเองว่าเองกับพี่ใครไปถึงไหนกว่ากัน เฮ้ยกูขาวกว่าเฮ้ยรู้เรื่อง ว่าลาเสร็จกูหนึ่ง ว่าลา เฮ้ยเอาน้ำต้มอะไรดีมีเปรี้ยวมีขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้มแยกเนื้อแยกน้ำ
ต้มเอาปรุงเปรี้ยวหน่อย
เป็นเนื้อตัว พุงอ่ะสามชั้นสามชั้น เอาเท่าไหร่นะ
50
50ไม่รอย80แล้วเฮ้ย เอาเนี้ยเท่านี้แหละที่เกียจต้องเอาลง50 บาทนะรู้กัน
ครับผม
อย่าบอกเมียพี่นะ อย่าบอกดิมึงแค่เบาๆนี่เงียบๆกัน น่ากินไหม
ครับผม
แน่แน่ ลำยองเหรอ ลำยองสวยไหม ลำยองสวยไหมไอ้นี่ก้มให้เด็กดูอีก ลำยองจะโชว์ของลับแล้ว
โอ้ย เอา
อันนี้จ่ายไงดี เป็นเช็คก็ได้นะ
สดครับ
เอาเงินสดอะไร ไม่เอาเหมือนสันขวานไม่เอานะพอนะ ไอ้สันขวานกูไปไหนไม่รู้เลย
พูดต้ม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 
ไอ้สันขวานไอ้สันขวานเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยไอ้ห่าเนี่ยมันต้องมีต้องโดน มีเพื่อนผู้หญิงป่ะ มีเพื่อนผู้หญิงป่ะ
ไม่มีครับ
โสดๆอ่ะ สวยๆมีบ้างไหม พี่โง่ด้วยเอามาหลอกใช้เงินพี่หน่อย ฮะ คนนั้น
แต่ผมไม่รู้จักแล้ว
อ้าวพี่อะไรแล้วไม่รู้จัก
คนข้างหลังกันเลย เมย์ก็ไม่รู้
ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน ขอบคุณมากไอ้หนุ่ม ขอบคุณมากลำยองสวยไหม
เพื่อนผมบอก
นั่นแน่